เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Religion Next นะครับ ซึ่งเกมนี้จะทำให้เรากลายเป็นศาสดาแห่งศาสนา ข้าจะพาเจ้าไปสวงสวรรค์นะครับ <laughs> เรารับบทเป็นพระเจ้าอะไรประมาณนั้นนะฮะ มาดูซิว่าเกมนี้น่ะที่เราจะต้องคอยปกครองแบบคอยเผยแผ่ศาสนาของเราเนี่ยไปให้ทั่วทั้งโลกนะครับ ดูซิว่ามันจะเล่นยังไง แล้วมันจะยากง่ายขนาดไหนครับ มาดูกันเลยนะฮะ ก็เริ่มเกมมาก็ ลัทธิเชื่อผี เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว ลำดับชั้น มันก็จะเลือกหมวดหมู่ของประเภทศาสนาก่อนนะครับ ลำดับชั้นและการจัดระเบียบศาสนาเสถียรภาพมากที่สุด มีศักยภาพในการปรับตัว ไม่มีปุ่มอื่นแล้วนอกจากเล่นไปกันเลย let's go ผู้เชื่อใหม่เสริมสร้างศาสนาของคุณ มีวินัยสำคัญ ศาสนาพัฒนาได้ง่าย และมีพลวัตพระเจ้าจะช่วยคุณ ว้าว ไหน 20 คะแนนสำหรับการชนะ ลองดู ชื่อศาสนา <laughs> อะไรดีอะศาสนาอะไรดี ศาสนาอะไรดี คอมเมนต์ไว้หน่อย ใครอยากได้ศาสนาอะไร <laughs> เฮ้ย ผมนึกออกแล้ว ปลาหยุดนะครับผม ศาสนาปลาหยุดนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นศาสนาปลาหยุดกันนะฮะ จะถามทำไมฮะทำไมผมถึงตั้งชื่อนี่เหรอฮะถามทำไมปะโถ <laughs> แตะที่พื้นที่เลือกประเทศและ แตะที่ลูกโป่งเพื่อปรากฏการเริ่มต้นท่าทางสัมผัสซูมเข้าซูมออกแผนที่สำหรับการนำทาง ผมจะเลือกประเทศไหนดี มันต้องเป็นเฮ้ย คุณเห็นมุมนี้ไหมคุณเห็นมุมนี้ไหมสยาม <laughs> เฮ้ยนี่มันแผ่นดินสยาม ว้าว ผมเจอแผ่นดินสยามด้วยแบบนี้จะไม่ให้เลือกได้ยังไง ต้องเลือกแล้วแหละเป้าหมายของคุณคือทำให้คนทั่วโลกศรัทธาแท้จริงในจริยธรรมศาสนาของคุณในการทำเช่นนี้ก่อนอื่นเปลี่ยนทุกคนเป็นศาสนาของคุณทำไมมันฟังดูเผด็จการจังเลยวะจากนั้นให้บรรลุศรัทธาแบบไม่มีเงื่อนไขของพวกเขาจงเชื่อและอย่าตั้งคำถาม <laughs> ผู้ที่เชื่อสามารถบรรลุและตรัสรู้สูงขึ้นหรือกลายเป็นดังคนที่ ดังคนคลั่งที่กระตือรือร้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณว้าว ผู้คะแนนความรู้แจ้งจะสามารถพัฒนาศาสนาได้ใช้คะแนนความรู้แจ้งพัฒนาศาสนานะโอเคเก็ต ผู้รู้แจ้งคือผู้ที่เชื่อมีพัฒนาการทางวิญญาณระดับสูงสุดคนคลั่งเป็นผู้ศรัทธากลายเป็นผู้ที่เป็นผู้ติดตามที่นิยมความรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะครับ pop-up ตรัสรู้พิเศษโลก คะแนนความรู้แจ้งศาสนาของคุณ สำหรับการระเบิดฟอง <laughs> ระเบิดฟองคือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมแตะที่ถ้วยเพื่อเปิดหน้าต่างศาสนา ในส่วนการเทศนาคุณจะพบกับทักษะที่มีความนิยมในศาสนาของคุณเป็นอย่างมากและดึงดูดผู้เชื่อใหม่ในประเทศเพื่อนบ้านทักษะมีผลกระทบต่อความแตกต่างกันไปตามคุณสมบัติของแต่ละประเทศแต่เพื่อเรียนรู้ อาจารย์คำพูดของคุณ คำพูด ของปัญญาศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์แพร่กระจายกลุ่มสาวกรวมตัวกันเพื่อติดตามศาสดา สวัสดีครับ เราสมาชิกชมรมคนชอบดู Megear ทุกคนนะฮะหน้าตาดีทุกคนนะครับคนดูช่องผมใครจะรู้ว่ามันเติบโตได้ใหญ่ขนาดไหน มันเป็นที่ที่นิยม สำหรับประเทศที่ยังไม่พัฒนามาบอกประเทศสยามไม่พัฒนาได้ยังไงรับไม่ได้ประเทศสยามพัฒนาแล้วพัฒนาไปนานแล้วด้วยมันคือประเทศที่ best of the best ดีสุดในโลกคุณไม่รู้ไงนะเล่นกันต่อดีกว่าหากต้องการสลับไปให้แตะที่แถบผมประชดนะครับผม <laughs> ในส่วนคุณสมบัติคุณจะพบทักษะที่สร้างอุดมการณ์ของศาสนาของคุณ พวกเขาเพิ่มความเข้มงวดและความคลั่งไคล้ ทักษะในส่วนนี้จะสามารถนิยม ขึ้นอยู่กับข้อมูลจำเพาะของแต่ละประเทศโปรดจงจำไว้ว่าฟีเจอร์ขัดแย้ง จะลดความนิยมและความขัดแย้งที่มากมายจะนำไปสู่การแบ่งแยกศาสนาและลดความนิยมต่อไปส่วนการแทรกแซงคุณจะพบทักษะที่ช่วยต่อสู้ลัทธิเทวนิยมเช่นเดียวกันกับปาฏิหาริย์ต่างๆของแทรกแซง จากสวรรค์จะมีให้คุณเมื่อคุณเข้าถึงผู้เชื่อจำนวนมากพอ มันดูเป็นแบบ บรมอาจารย์ ข้ามจิตวิญญาณพวกเจ้าต้องศรัทธา ห้ามถามนะห้ามเถียงนะเถียงติดคุกนะติดคุกนะ <laughs> ติดคุกนะ นี่เราพูดถึงอะไรกันอยู่เนี่ยนะ <laughs> ตั้งใจเล่นนะครับสำรวจคุณสมบัติของประเทศต่างๆเพื่อปรับศาสนาของคุณให้เข้ากับสถานที่ ที่ไม่เป็นที่นิยมอ่ะฮะตำช้าเป็นกิริยาตามธรรมชาติ <laughs> อะไรคือตำช้าวะผู้อยู่อาศัยต่อความเข้มงวดของศาสนาของคุณ หากมีฝ่ายตรงข้ามมากเกินไปในศาสนาของคุณในโลก และความคิดที่ต่ำช้าจะได้รับการก่อตัว 100% แล้วคุณจะสูญเสียโอเค ขอแสดงความยินดีช่างหัวมันเถอะผมว่าไปกันเลยนะฮะ อะไรอะ อะไรคือ กดอะไรสักที่หนึ่งนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน ชืบมาตรงนี้นะครับ มาดูว่าผมจะมีอะไรบ้างนะฮะ มีฟีเจอร์หลายๆอย่างนะครับ ธรรมเทศนานะครับมีคุณสมบัติแล้วก็มีการแทรกแซงนะครับไหนลองแสดงธรรมเทศนา อาจารย์นะครับอาจารย์ระดับ2อาจารย์ระดับ2ใช้11แต้มนะครับ ผู้คนจำนวนมากขึ้น เรียนรู้เกี่ยวกับต้นแบบของภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์สาวกรวมตัวกันเพื่อติดตามเขาเฮ้ยสุดยอด เอาคนคนเดียว ผู้ที่วิเศษคนเดียวและให้คนเป็นล้านติดตาม เป็นวิธีการบริหารที่น่าจะใช้ได้นะครับ ประเทศสยามน่าจะชอบผู้วิเศษ แบบออกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย มีพลังวิเศษเหาะเหินเดินอากาศได้สุดยอดนะครับ ผ่านไป 23 ปีแล้วนะฮะ ว่าไง อันนี้คืออะไรอ่ะ มีผู้ติดตามของประเทศปลายูด <laughs> อ่านศาสนาตัวเองก็ตลก ศาสนาปลายูดนะฮะ ปรากฏอยู่ในดินแดนของชาวโปโลนีเซีย ในที่สุดก็ประกาศนำผลที่รอคอยมายาวนาน ผู้ติดตามจำนวนมากกำลังยอมรับความเชื่อของศาสนาใหม่ <laughs> ศาสนาปลาหยุดนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ การเผยแผ่ศาสนานักเทศ รวบรวมคำสั่งสอน และอันนี้คืออะไร แรงบังคับ เราจะพิสูจน์ความเชื่อของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ผู้ติดตามยินดีที่จะกำหนดคำสอน หากหลักจำเป็น เป็นที่นิยมในประเทศที่มีกำลังการสู้รบ แต่ประเทศเราไม่มีนะฮะ หลายคนพยายามที่จะแบ่งปันภูมิปัญญาและข่าวดีของเขา แต่บางคนทำได้ดีกว่าคนอื่น เฮ้ย อันนี้คือนักเทศ อันนี้อาจารย์นักเทศด้วย มา อัปเกรดความเป็นนักเทศนะครับ แล้วตรงนี้มีฟีเจอร์อะไรอีกอะฝั่งนี้ การเริ่มต้น พิธีกรรม วัดนะฮะ ลัทธิที่พบพาน เฮ้ย วัดต้องมีที่พักอาศัย เอาวัดดีกว่า คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ จริยธรรม โดยการถ่ายทอดภาพนักบุญ และเหตุการณ์สำคัญมักจะง่ายขึ้น ฮะ โอ้ มันต้องแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปทำวัดเพิ่มนะฮะ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมได้มากกว่านี้ไหม ไม่มีนะฮะ ชืบ นี่ออสเตรเลียอยู่ตรงนี้นะฮะ ออสซี่นะครับ โปโลนีเซียนะครับ โปโลนีเซียเริ่มเชื่อในศาสนาปลาหยูดแล้วนะครับ ตอนนี้อินเดียมี อันนี้คือประชากรใช่ไหมอ๋อ เข้าใจละ นี่ประชากร นี่ กด เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ ออสเตรเลียก็มีแล้วว่ะ ว้าว แต่ของเราไม่ค่อยเผยแพร่ไปทางด้านของฮั่นหรือว่าประเทศจีนอะไรพวกนี้เลยอ่ะ ผู้ปกครองกำลังค้นหา ศรัทธา ว้าว ผมจะทำยังไงอ่ะ ให้ผู้ปกครองผู้ค้นหาศรัทธาคนนี้ได้ศรัทธาในศาสนาปลาหยุดของเรา อันนี้อะไรอ่ะ นักบวชได้รับอนุญาตให้อยู่ในหมู่ของคนธรรมดา และเริ่มต้นครอบครัวของตัวเอง เพื่อเขาใกล้ชิดกับผู้คนมากขึ้น ไม่ ต้องสูงส่ง ต้องจับต้องไม่ได้ <laughs> อุทิศชีวิตเพื่อให้พวกเขาให้กับพระเจ้า นักบวชทำตามคำสอนของปฏิญาณตนให้พวกเขาเป็นโสด และพวกเขาเป็นแบบอย่างความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้แหละ เฮ้ย มันต้องแบบ มันต้องยิ่งใหญ่ มันต้องอีพิกนะครับ มันต้องดูแล้วน่าเชื่อถือนะฮะ โอเค ตอนนี้ชาวสยามเกือบครึ่งนะครับ นับถือศาสนาปลาหยุดนะฮะ เอาละฮะ บริหารอะไรได้อีก ชึบ ไหนดูซิ อันนี้มีอะไรอ่ะจะสาบานแล้วท่วงท่า อันนี้ดีกว่า โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดตรงอื่นเพิ่มขึ้นนะฮะ คำสอนของเราไม่สามารถสร้างความประทับใจ ให้ผู้ปกครองเขาหัวเราะเยาะและหันไปศรัทธาที่แตกต่าง แสดงว่ามีคนแบบ หัวเราะเยาะศาสนาเราเหรอโอ้โหมาหัวเราะเยาะศาสนาประยุทธ์ได้ยังไง ทำไมถึงทำกันแบบนี้ ไหนดูซิ มีแบบสอนความรู้อะไรไหม ห้องสมุด แหล่งกักเก็บความรู้ความปัญญาหนังสือที่ดี ตำราอันศักดิ์สิทธิ์ ผมว่าต้องพัฒนาตัวบุคคลนะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ พัฒนาขึ้นไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้อะไรอ่ะ ลัทธิบางอย่างมีการแสดงปาฏิหาริย์สร้างความประทับใจแก่ผู้คน ใช่เลย ใช่เลย ต้องใช้ 15 จุด โอเค เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะฮะ รอครบ 15 แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการแสดงปาฏิหาริย์ <laughs> เฮ้ย ผู้คนมากมายกลายเป็นผู้ติดตามของคุณ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ความเชื่อของพวกเขานำมาซึ่งวัฒนธรรม นั่นคือเหตุผลที่ศาสนาของคุณ ได้รับคุณสมบัติ เฉพาะ ไม่เอาสันติภาพ แต่เอากระบี่ <laughs> อะไรวะ ไม่ถ้าศาสนาแล้วทำไมมันไม่เอาสันติภาพแต่เอากระบี่วะเนี่ย <laughs> เราจะไม่ยอมพวกมัน ถ้ามันไม่นับถือเรา เราจะตีหัวมัน <laughs> มาผู้คนบางเชื่อว่ามีความกล้าหาญและเอาแต่ใจอย่างโดดเด่น เพราะเขาความที่จะพิสูจน์ความจริงโดยเบ้าหลอม เฮ้ย นี่มันหลวงปู่เข็ม เดินทะลุกองไฟนี่หว่า มันต้องมาแล้ว ไม่เอาสันติภาพแต่เอากระบี่ <laughs> ไม่ก็ทำไมศาสนากูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เรียกร้องลัทธิสอนให้ผู้คนได้ดี ดี แต่จะมีหมัดที่จะต่อสู้ โอ้ จงเป็นคนดีนะ แต่อย่าลืมต่อยมันด้วยนะ ถ้าเกิดมันพูดไม่ได้เรื่องขึ้นมาก็ซัดกันสักตวบสักตาบนะ ทุกคนนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เรามีปาฏิหาริย์ไปแล้วนะฮะ ต่ำช้านี่คืออะไรอ่ะ โอเค แต่เรายัง 0% อยู่นะ ก็ถือว่าดีนะครับ โปโลนีเซีย เอ้า มีคนศรัทธาสีขาวนี่คืออะไรอ่ะ สีขาวนี่คืออะไร เริ่มกลับมาไม่ศรัทธาแล้วเหรอ ความไม่เชื่อเป็นภัยต่อศาสนาของคุณ จะไม่พอเสมอศาสนาของคุณย่อมทำให้เกิดความเกลียดชังในหมู่ผู้ต้องสงสัย ผู้สงสัย พวกเขาเริ่มต่อสู้กับมันและพยายามกระจัดความ เชื่อในหมู่ผู้คน เฮ้ย แกไม่เชื่องั้นเหรอ ฮะ มันต้องเจอ มันต้องเจอ ปกป้องความเชื่อในศาสนาของคุณ ใครไม่เชื่อฟันคอแม่ง <laughs> มันสมกับเป็นศาสนาประยุทธ์จริงๆนะฮะ โอเค ศาสนาของเรา วู้ มีคนเชื่อขึ้นเยอะเลยว่ะ โอ้โห ดาบกายสิทธิ์ <laughs> <laughs> โอ้โห คนเชื่อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ วัดฝึกอบรมผู้คนตั้งแต่อายุยังน้อย รับผู้ติดตาม ซึ่งแสดงปาฏิหาริย์ศรัทธา และกำจัดบุคคลอันน่ารังเกียจจัดการมัน เฮ้ย โอเค ฝึกรับผู้คนตั้งแต่อายุยังน้อย สายวัดพิเศษ เขาสามารถทำให้พระนักรบพิเศษได้ เหล่านักรบนี้สร้างสายลับที่ยอดเยี่ยมที่ปลุกความศรัทธาอย่างบ้าคลั่ง มันเป็นสายลัทธินิยมบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ มีคนแบบบ้าคลั่งศาสนาเราขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าศาสนาเราเริ่มไปเป็นแนวทางของความรุนแรงนะฮะ ซึ่งความรุนแรงเนี่ย มันถ้ามาอยู่คู่กับศาสนาแล้วมันจะกลายเป็นอะไรที่เหมือนกับคูณกันนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายมากๆนะฮะ ความเชื่ออย่างไม่ต้องสงสัยแล้วเอาไปรวมกับความรุนแรงมันจะกลายเป็นการไปฆ่ากันโดยไม่มีเหตุผล นี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ สมาชิกของคนชุมนุมทางศาสนาใช้อาวุธปกป้องบ้าน ปกป้องวัดของพวกเขามีการจัด ตอนนี้ศาสนาจักรมีกองทหารที่ไม่ปกติ และอันนี้อะไร ชื่อเสียงบ้านเกิดศาสนาถึงแม้จะอยู่ห่างไกลที่สุดในโลก ผู้คนพยายาม แสดงให้เห็นถึงปาฏิหาริย์ด้วยตาของพวกเขาเอง ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่แบบว่า เราจะเรียกร้องสันติภาพได้ไงวะ <laughs> ขอประเทศยุติสงครามแต่แม่งกูแม่งเล่นอะไรไม่รู้ <laughs> กูแม่งเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> แม่งเอาทั้งดาบเอาทั้งแบบกองทหารมานะครับ อันนี้คืออะไรอะ ชุดพื้นฐานของกฎหมายและข้อห้ามของศาสนาที่ชัดเจน และไม่หยุดยั้ง ศีลคำสารภาพ ผู้ศรัทธาเกี่ยวกับบาป ลดความเครียดในสังคม มา เรียนอันนี้ก่อน เพื่อจะไปถึงคำสารภาพนะครับ คำสารภาพใช้ 13 จุดเรียนรู้นะฮะ บางครั้งคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำอะไรผิดพลาดมาก็บอกไปนะครับว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับล้อเล่นนะฮะ เราก็ต้องยอมรับว่ามันผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงตัวนะครับ มาเรียนรู้คำสารภาพซะ โอเค ตอนนี้ศาสนาเราไปถึงขนาดไหนละ ปราชญ์ในดินแดนของอิหร่าน สร้างคำสอนซึ่งบอกว่าไม่มีพระเจ้าใดๆ และกฎแห่งธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวที่มีอยู่จริง มันเป็นการดูหมิ่นศาสนาและเหยียดหยาม ปรับลักษณะทางศาสนาของคุณของประเทศนี้ซะ อ๋อต้องใช้3อย่างนี้นะครับ คุณสมบัติเหล่านี้ เงินทุนนะฮะ ต้องใช้เงินทุนนะครับ ความเชื่อเรื่องโชคลางผู้คนมากมาย กลายเป็นผู้ติดตามของคุณ อย่างไรก็ตามความเชื่อของพวกเขานำมาซึ่งวัฒนธรรม นี่คือสาเหตุที่เหตุผลของศาสนาของคุณ ได้รับคุณสมบัติเฉพาะของพระคารวาส คืออะไรวะ ตอนนี้ความต่ำช้าของศาสนาเราเริ่ม <laughs> อยู่นานๆ ความต่ำช้าเริ่มออกมาแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ เราก็จะเริ่มไปให้แบบ การศึกษาห้องสมุดนะครับ ต้องให้การศึกษาเกี่ยวกับคนนะครับ คนต้องมีสิทธิ์ที่เรียนรู้ไปด้วย เรียนศาสนาไปด้วย ได้ความรู้ไปด้วยนะฮะ ไม่ใช่เรียนศาสนาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวสงสัยผมต้องส่งเสริมสันติภาพบ้างแล้วแหละ เพราะตอนนี้ผมเริ่มต่ำช้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว 28% ไปแล้วนะฮะ สวยงาม ไหนดูสิ มีแบบหลวงปู่เข็มเหยียบทะลุกองไฟมหาวิทยาลัย นี่ไง สวยงาม ถ้าเราสร้างมหาวิทยาลัยได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก โรงเรียนคริสตจักร สร้างมหาวิทยาลัย โอ้โห ศาสนาเกี่ยวกับความรู้นะครับ โอเค สำหรับ EP นี้มันยาวนานพอสมควรนะทุกคน ผมตัดไปแค่นี้แล้วกัน แล้วไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะ มาดูกันว่าศาสนาปลาหยุดของเราจะครองโลกได้หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ